โอ้ยเอ้ย เปิดคอไว้บอกเนี่ย
เอาเชี่ยให้กูเปิดคอไว้ไม่ใช่เหรอวะ
เก่งขอโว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 
เฮ้ยชี่นี่ปลากูเฉยไอ้เหี้ย
โวบอกด้วยโวบอกด้วย
เล่นไปเล่นไป
โอ้ครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วไม่ได้เปิดคอ
เดินขวามาเดินขวามา
ยืนได้แล้วยิง
อุ้ยเชี่ยเกือบ
เฮ้ยผมคอออนนะทำไมไม่ได้ไปวะ
เหี้ยตัวไหลไปไหน โอ้ยไปลงทอยเลยเหี้ย
สวยสวยสวย
ครับครับติ๊กปูติ๊กปูยิงไป
เก่งอยู่เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดินเข้าไปนิดนึงนะ
ไอ้เหี้ยผมเข้าไม่ได้
ผมอยู่เงี้ยผมอยู่
เก่งอยู่เปล่าผมยัง
โดนโดนโดน
บอสบอสบอสส่งหน่อย
ครับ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 
สไนแม่งชิดเสาแบบ โอ้แม่งแรงว่ะตายไม่ถึงว่ะ
เฮ้ยมีกูที่ได้กว่า
ได้ไหมเนี่ย
เข้าผมเข้าไม่ได้ว่ะไม่มี
กิกยุยี่เนี่ย มัฟฟินเต็มมัฟฟินไปแล้วเต็มมัฟฟินฟ้า
ต่อยยูเคลียร์ยูเคลียร์ยูเคลียร์ยู
ได้แล้ว
โอ้ยเฮียโดนมังคุดเอ้ยไม่ใช่โดนทอยตาย
ไม่ได้เรียนด้วย
พี่เบ้จ่ายมาพี่
พี่ยืนช่องนี้น้องยืนช่องนี้
เนี่ยตาเรียกหลังกูจะรั่ว
โลโลโล
ไอ้สามมีอยู่สามสี่ตัวมึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
เรียกหลังเหรอ
เฮีย มีอยู่สามคนไอ้สัส
โอ้แหลกชิบหาย
บางทีก็ไม่มีเล่นไงก่อนดิ
ไม่ทำอะไรเลย
เหี้ยโมโมผมก็ไม่ดี
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เชี่ยเอ้ยแล้วเม็กซิกันเรียกหลังดิ
ไอ้นะถ้าไม่ทันบอกพี่นะ
เรื่องว่ะ
เชี่ยผมไม่มียังไงวะ
ต้องใส่แล้วว่าถอยอ้อมแล้วอ่ะ
จะเดินนะ
เดินเดินให้กูหน่อยขอร้อง
เอวาเดิน
เฮียต้อง
เอวาหายไปไหน
ไอ้มีตัวนึง
ไม่ได้ต่อยไม่ได้
ตัวนึงตัวนึง
โอ้แล้วเหี้ยไม่สนใจแล้ว
โอเคหมด
มีกระสามีกระสามีกระสาโบอยู่
มีกระสาอยู่ในดงอยู่ในดงอยู่ในดง
แรงมากแรงมากแรงมาก
รู้ว่า
ไอ้โน้ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัว
แรงแต่ไม่ตาย
ดีเฟนเดอร์ไม่เกี่ยวขอดีเฟนเดอร์ขอดีเฟนเดอร์
อะไร ละกันละกันละ
กูบัฟหลบให้เต็มเงี้ยเลยไหล
ไอ้
กูไม่ไปหรอกไอ้เป๊
ไอ้เหี้ยไหลไหลไหล
โอ้โหเฮีย
โดนนี้โดนนี้เก่งโดนนี้โดนนี้
ไก่ตัวแปลงนะไก่ตัวแปลง
ย้ำโบย้ำย้ำโบย้ำโบ
กูขึ้นแล้วบอกเลย
เฮียโดนใครดิว่ากู
ผ่านหน้ามายัง เดี๋ยวผมถอยนะ
ไม่ได้การถอยก่อน
ตั้งไม่ได้ตรงเนี้ย
เออตรงนี้ตั้งได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าตั้งอย่าเพิ่งทำอะไรเลย
เขากำลังถอยอยู่เขากำลังถอยอยู่ใจเย็นใจเย็นไหนรอครับไว้ไอ้อ่านตั้งเสาไหนโบช่องล่างสุดไปดิ
โบพี่ไว้น้องรักโบพี่ไว้
ไหนโบมาไหนโบมา
แล้ว
ไหนคิดล่างโบมา
เอาอันนี้เกมเกมไปตั้งเอาสไนยิงสวนก่อน
มาไหนไหนมาหากู
ดิเกมไว้ดิเกมไว้
โบไปโบไป
โดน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 
เก่งขึ้นดิเฟนเดอร์โวใหม่นะ
ตาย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 
ออกวะ
เหี้ยไปเอาเอาเอา
พี่จันออกพี่จันต้อง เจ็บเจ็บลงมาพี่
ดิไปได้ไหมทวิต
ไปติดหลับติดหลับปั่นหน่อยปั่นหน่อยปั่นหน่อย
ตายตายแหวกแล้วแหวกแล้ว
ไม่มีใครโบวะ
เฮ้ยบอลโดนโดนระเบิดว่ะ
เห็นเราพี่มันก็เห็นเรา
โอ้โห
หมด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 
พี่เบย์ตายป่ะพี่ตะกี้
ไม่ตายครับ
โอเคครับโอเค
สไนยืนหลังช่องนึงตายช่องนึง
ร้อยเก้าสิบไป
มันตายแล้วมันตายแล้ว
มาละ
เชีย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 
เจ็บยังไม่อยากเป็น
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ค้างอยู่
ได้ไม่เป็นไรพี่ผมรอ
นายตายไปตัว นายตายไปตัว
ตามแล้ว
อะไรเดี๋ยวเทียนเอ๋ยวะเนี่ย
โอ้โหทีเอสพังอีกแล้วไอ้เฮีย
เทียระเบิดเทียระเบิดไม่ใช่ไอ้ตอนไอ้ตอนไอ้ตอนล็อกไอ้ตอนล็อกไม่มีใครตายเลยวะมองมองไม่มีใครตายเลยขนาดไม่โวยเนี่ยยังไม่ตายเลย
ไอ้กอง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 ไอ้เห็นเห็นเห็น
สกอร์ตายสกอร์มันตายสกอร์มันตายไม่มีแรง
เฮ้ยหมอทำไม
โอ้ยตายเลยผมตามผมตามผมตาม
ไหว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 หมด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดต่อให้
หมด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 
สวย
ไหนโบมาตั้งตรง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 
ผมแก้ให้แล้วพี่
ไปได้แล้วนะ
ครับได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วเชื่อหันดูเชื่อดูยืน
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
กูแล้วกูได้แล้วกูได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่ หลัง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 หมดหมดไหนหมดไหนหมดไหน
ไหนหมดไหนหมดไหนหมด
แตกเสาแตกเสาแตก เสาแตกเสาแตก
ไล่ไล่ไล่ไอ้แกเลย
ขึ้นบนไอ้เหี้ยขึ้นบนทางขวา
ถอยกลับขึ้นบนถอยกลับขึ้นบน
บอกหน่อยกลับบอก
ขึ้นบนซ้ายมาไม่มีแล้วนะข้างหลังแล้วอ่ะ
โอ้ยเฮีย
ตาย
โอ้
พี่ต่อได้เลยพี่ผมยังไม่กด
ใจมาพี่
เฮียไหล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 
ตายตายตายไก่จบตายไก่จบตาย
เดี๋ยว
รับหน่อยรับหน่อยใครรับหน่อย
ยังอยู่ยังอยู่พี่ป๋องยังอยู่
พี่จำไม่ได้ไอ้ต่อยต่อย
โวไหมโวใจ
โอ้เฮียกูกำลังอมตะเลย
โอ้กูตายเฮียไปแล้วเกิดแล้วกำลังเอามาตายเลยเมื่อกี้
เหยียบไปเลยครับเหยียบไปเลย
มาตาเดโดน
ไอ้เหี้ยพูดไม่สัตว์แม่เลยหาช่องยากว่ะ
เคลียร์เราเคลียร์เราเคลียร์
มันเดินไม่ได้อะ
เฮ้ยนี่เกมเอาที่ตะกอเล่น
มาแล้วรอแล้วรอแล้ว
คือเล่นใคร
เออโไปโไปไป
สวย
ผมยิงเพิ่มนี้
ตัวลิงมึงกล้าเล่นหน่อย
เออยิงได้เว้ย
ตายตายตัวลิงตาย
พี่เจมาเข้าเข้าเสาใหม่
พี่เก่งก่อนดิเฟนเดอร์นะครับ
ครับ
เอาสกอร์แมนนี้ให้ได้ก่อนรอก่อนไปถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน
อะไรแค่นั้น
โดนปะโดนปะโดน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 ยิงไปยิงไปยิงไปผมอยู่
แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
เคดงเคดงหลังเคดงหลัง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 ตาย
เย็บเดินเย็บ
ยิงตรงยิงตรงยิงตรง
สวยสวยมันมันมันเติมไม่ได้แล้ว
เข้าเข้าเฮียอย่าไหลตายตายไหลไหล
จะตายจะตาย
ปัดหน่อยปัดหน่อย
ไอ้กินหน่อยกูกดหมดแล้วกูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงว่ะตาไม่อยู่ริมตรงนี้ไม่มี
โอ้ยไอ้เหี้ยไหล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 
เฮ้ยไหนไหนไหน
ของยังอยู่
นี่อยู่นี่อยู่
ไม่เข้าไม่เข้าตายก่อนตายก่อนตายก่อน
ไม่อยู่
เดิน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 
ซินเนอร์ต่อ
แรงหมดผมหมดเยอะต่อ
ซินเนอร์ซินเนอร์ซินเนอร์
ตายในดงตายตาย
แล้วคุณไอ้เหี้ยเข้าดงไปแล้วเข้าดงไปแล้ว
ตายใจก็ต่อยตายอย่าโถแม่งตักต่อยเสียดายไม่งั้นเม็กซิกันโดนคิว
ใจเย็นพี่
ออฟเงิน
ใครจะตายใครจะใครโดนดาเมจทอย
โอ้ยเจ็บไอ้สัตว์
ดาเมจทอยเก่งขอดิเฟนเดอร์
ขยับขยับขยับ
มาโมาโมาไหนโมาตัวหลักปัดขึ้นบนเล่นได้ตัวหลักปัดขึ้นบนเล่นได้
โอ้โห
ไม่อยู่
โดนอะไรต
เฮียมันดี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 เฮียมันดีสวย มันดีมันดีโอ้โหแตกโหแตก
ตายตายตายสวย
ไอ้โบสลิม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 ไอ้โบสลิมไอ้โบสลิมเฮียเอ้ยเข้าไปเฉย
เออ
ในดงเออ
อุ้ยอุ้ยกูไหลกูไหลอุ้ยกูไหลอุ้ยโดนดิโดนดิตายเลยเฮีย
โอเกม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 
ไหลเฉย
เดโวโซลิงตายเดโวโซลิงตาย สวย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  ไอ้เฮียมันกดเกาหน้าใส่ด้วยไอ้สัตว์ กระจอกไอ้เฮีย
โอ้โหพี่เก่งมาแล้ว
โอ้เดินไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเฮียแหลก
โอ้เดินไม่ได้
ช้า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 
ไอ้เฮียแหลก อุ้ยไกลเกินมันอ่ะ
ไม่เอาครับพี่ ค้างอยู่ค้างอยู่
สลิมสลิมสลิม
มาแล้วมาแล้ว
หมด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 สลิมแตกสลิมแตก เล่นได้เล่นได้
เฮ้ยมันมันยังตั้งไม่ได้นะมันยังตั้งไม่ได้นะ
ตัวกลัวอะไรเนี่ย ไอ้โดนไอ้โดน โอ้ย
กำลังไปเคลียร์กำลังไปเคลียร์กำลังไปเคลียร์
โอ้ยไอ้เหี้ยขอปักเดินเข้าเดินไปเข้าปักกินนะลูกไอ้เหี้ยตัวกูค้าง
ปล่อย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 ปิดนะ
ตายตาย
ถอยมาถอยเกียร์ปล่อยถอยเกียร์ปล่อยถอยเกียร์
มาเติมตัวหนึ่งนะผม
ได้ช่องหนึ่งเก้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาค่อยๆตั้งค่อยๆตั้งระวังมันล่อ
ตั้งนี้ก่อนตั้งนี้ก่อนยิงสูงยิงสูงตั้งก่อน
ทำเกมทำไมวะ
ไม่ได้
ไม่ไม่ต้องไปนะมันตั้งยิงอยู่นะไปนะ
มันมันตั้งลึกนะมันตั้งลึกรอเรานะตั้งลึกรอเรานะ
เก่งวัวหายดิเฟนเดอร์
ลงประตูหนึ่งปะ ยิงยิงไว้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 
โดนโซลิงโดนโซลิงนะ
ขอแสดงนี้เสาหนึ่งขอแสดงนี้เสาหนึ่ง
มานะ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 ฝั่งนู้นฝั่งบนฝั่งบน
ไหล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 
ไหลเยอะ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  โอ้ยเฮีย
เอ้ยทำไมกูไม่ขยับเลยวะ
มึงลากเฮียขนาดเนี้ย
ใกล้ไปเนี่ย
ใกล้ไปอ่ะ
โอ้โหแหลกชิบหายเฮีย
ไม่โดนไม่โดน
ถอยถอย
เริ่มจี้ให้
ได้ป่ะได้ป่ะ ไหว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 
โอ้ ไม่ขยับเลย
สบาย
ไหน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 ตัวนึงไหนตัวนึงเฮียหลุด
ตาย
ไหนเขาดูไหนเขาดู
โดนดิโดนดิโดนดิ
ตัวไหนไม่เข้าตรงเพียบเลย
เยอะเกินไอ้เฮียเยอะเกินเยอะเกินไอ้เฮีย
เออยังไงสู้ดิสู้ดิหมดหมดหมด
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยไม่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 
ต่อยก่อนอะไรต่อยไหนหน่อยครับแรงเกินไอ้เฮีย
ต่อยเสาไปสัตว์กดผิด
โอ้เยอะเกิน
พลาดเลย
เมตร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 
ไอ้เฮียโดนดิโดนดิโดนดิ
เขาป่านะพี่
สวยสวยสวยยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ ได้อยู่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 
มันมีมังคุดต่อต่อดาวนี้ให้หมดไปหมด
เยี่ยมมังคุดมาอีก
เรียกตองเรียกหลังโซนนี้
เฮ้ยปิดคออย่างเดี๋ยวมันเรียกเฮ้ยมันหมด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 แล้วมันหมด
มันหมดมันหมด
ขึ้นกอเรียแล้วกอเรียแล้ว
เออสมหวังตายสมหวังตาย เหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยแล้ว หมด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 มีมังคุดข้างบนมีมังคุดข้างบน
หมดแล้วหมด
เลยโตเลยโดเต็มหมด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 มีกิวนะมีกิวนะมีกิวนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอ้ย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 
ขอเดินหน่อย
โวโวหน่อยครับพี่เบ
เกียร์ดิเฟนเดอร์ไม่มี
สกอมตายสกอมตาย
ในโดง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 ตายตายตายไม่มีไม่มีดิเฟนเดอร์พี่เก่งขอดิเฟนเดอร์
โอ้ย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 
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขอบัวใหม่ขอบัวใหม่
โดนดิสพี่โดนดิสโดนดิส
ตามไปเกมอย่างเดียว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ต่อยแล้ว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 
สกอร์สกอร์ในคอสกอร์ไอ้นั่นมาคุณมาคุณหลังมาคุณหลังมาคุณหลังโดนนี่โดนนี่คุณหลัง
โอ้โห
วิ่งเลยเนี่ย
ว่าสัตว์
จับวิ่ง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 เอา
เล่นเล่นสวนยิงสวน
มาคุณมาคุณมาคุณไอ้เหี้ยคุณอยู่คุณอยู่ไอ้เหี้ยคุณ
ไม่มาเร็วไม่มีใครบอกเลย
บอกแล้ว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 ไอ้เหี้ยตาย
เหี้ยอยู่หลังเข้าประตูสี่
เติมสี่เลยเติมสี่เลย
เติมอยู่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 
หมดมังคุดไม่มีเลย
วอมตายวอมตายแล้ววอมตายแล้ว
สัตว์มังคุดเหี้ยเลย
ลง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเตะสปีดหน่อยเออ
สวยเก่งเออ
เชียร์ผมมาแล้วพี่เก่งพี่เก่งวัวพี่เก่งมาแล้ว
โอเคส้มโอเคส้ม
สกอร์สกอร์สกอร์ตาย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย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 
หมดหมดหมด
ตายจะตาย
สกอร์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 เหี้ยสกอร์เหี้ยไม่รู้
ไม่ขี่กันไม่ขี่หรอก
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูสี
กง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 อยู่ประตูหนึ่งกงอยู่ประตูหนึ่ง
ให้เอ็นให้เอ็นให้เอ็น
ตั้งตั้งทำตัวโง่ตรงนี้ไว้
ตั้งช่องมันใช่หรอ
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้ได้หมดได้หมด
กงกงตั้งอยู่กงตั้งรอเรากงตั้งรอเรา
โกงมาโกงมาแล้วนะโกงมาแล้วนะ
ไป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 เกพัดถอยไปดิเกพัดตอนนี้จะตาย
ขอขอขอเสาในนี้ขอเสาในนี้มันมันโยกโยกเสาในมาเสาในมาแล้วยิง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 
เป็นเล่นขวาไปเลยนะ
ต้มนะต้มนะ
ตอน
มาเอาดีมา
ไอ้เหี้ยกูไหลสัตว์ไม่รุดไม่รุดไอ้เหี้ยไม่ไปไม่ไอ้คุณอยู่คุณอยู่ไม่ไปคุณอยู่เอามาไอ้เหี้ยเลยนี่ไปแล้วไอ้สัตว์
ยิงยกยกยกไปแล้ว
ในโดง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 แตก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 
ต่อยแล้ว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 
หมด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 
เออหมด
หมดหมดหมด
หมด
เกม
อยู่เลย
ตีหนึ่งก็จะวิ่งไป
เราโคได้เราโคได้เราโคได้
ยิงไปยิงไปยิงไปเดี๋ยวขึ้นยิงไปยิงไป
โอ้โหโดนโดนต่อย
โอ้โห
ใครเตะ
ตุ้มดิตุ้มดิตุ้มตุ้มดิ
ตุ้มดิตุ้มดิ
ขอสักตุ้ม
แต่ต่อยตุ้ม
ขอสักตุ้มขอสักตุ้ม
โอ้ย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 
ขอสักตุ้มขอสักตุ้มขอสักตุ้ม
รีบเดินขึ้นรีบเดินขึ้น
ไอ้วิ่งวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเฮียกงมาล่างแล้วกงมาล่างกงมาล่างได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โกเลยโกเลยโกพี่ตุ้ม
พี่เบย์มาครับ
แชมป์พี่แชมป์ย้ายมาเข้าหนึ่งได้
สกอร์สกอร์สกอร์
ตายตาย
ตายตายตายโอ้ตายดิตาย
มาคุณได้ดงก่อนคุณได้ดงก่อน
เล่นเล่นด้วยปากต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
ปากได้
มาแล้วหนึ่งมาแล้ว
เอ้ย
ว่ากล่องมันอยู่สองบอกไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมุดก่อน
ตายตาย
ไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ไปอยู่ไปอยู่ของแตกของแตก
ไอ้เหี้ยกบมันเอาคืนว่ะ
ไปไปตองตองเรียกขวาแม่งขวาไปขวาสุดเลยขวาสุดเลย
ผมไม่ให้สั่งให้ตองไปกินแล้วพี่ตองตอนแรก
ไอ้เหี้ยกูตาย
เรียกดิมึงเรียกดิกูรอกูรออยู่ในตอง
เต็มเลยดิ
อ่าตีบ้างนะ
ผมอ่ะเฮียยืนเฉยๆแล้วกูไม่โดนที่ดูกูเลยผมอ่ะเฮียอะไร
มันดิผม
ไปไปเข้าหินมาเข้าหินนะเข้าหินเลยเข้าหินเข้าหินเข้าหิน
อ้อมมันอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
เข้าเข้า
พี่ขุดไว้พี่ขุดไว้
อุ้ยเฮียกูอยู่กูอยู่กูอยู่เลยกูอยู่เลยโอ้ยเฮียเดี๋ยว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 แตกแตกหมด
อุ้ย
ไหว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 ไอ้เฮียแตกไอ้สัสโง่หรือเปล่าวะ
เชี่ยแรงจัด
ไม่ทัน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 พี่
เติมมาเติมมาตอนไหนตอน
มันแตกเยอะมันตาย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 เยอะตายเยอะมันตายเยอะ
เติมได้
ตาย
เติมมาดิ
ตายตายเยอะตายเยอะตายเยอะตงตงเติมเยอะเหมือนกัน
ตีเติมได้
เฮียยายาใหญ่ใหญ่กูไอ้สัตว์ใครเขาใหญ่กูเด็กเฮีย
โอ้ยเชี่ยโดน
เฮียใครเขาโบกูเนี่ย
ผมโบลี่คนเดียวอยู่โบลี่คนเดียวอยู่
มาดิ
โบลี่อยู่โบลี่อยู่
ไม่ได้ทั้งนั้นนะ
เข้าไปดี
หมดหมดหมดไอ้สัตว์หมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจิกหมดอะ
เฮ้ย
ตรงนั้น
โบลี่อยู่โบลี่อยู่โบลี่อยู่ ลิตายลิโดน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์หินเคลียร์หินเคลียร์หินเคลียร์ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่ใจเย็นใจเย็น
เก่งของโวของโวของโว